ข้อสองเนี่ย ก่อนที่น้องจะทำข้อสองได้ แนวนี้พี่จะบอกว่า อันนี้ก็คือคณิตหนึ่งปี หกเจ็ด นะ แต่ว่าแนวนี้เคยออกมาแล้วเมื่อ แพท หนึ่งปี หกสี่ แพท หนึ่งปี หกสี่ นะ เคยออกแนวนี้มาแล้ว แต่ก่อนที่น้องจะทำข้อสองได้ น้องต้องรู้จักสัญลักษณ์ที่เรียกว่า for all x อันนี้อ่านว่า for all x เป็นสัญลักษณ์แทน x ทุกตัว เป็นสัญลักษณ์แทน x ทุกตัว อันนี้อ่านว่า for all x for all x ถัดไป เป็นตัว e หัว มันมีชื่อว่า for some x มันคือสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ใช้แทน x บางตัว และก็ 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 สิ่งที่จะทำให้น้องทำข้อนี้ได้ สิ่งที่จะทำให้น้องทำข้อนี้ได้นะ คือน้องต้องรู้หลักการกระจายนิเสธเข้าไปที่ตัวบ่งปริมาณ ไป ถ้าน้องเจอนิเสธ for all x และข้างในอ่ะมันจะเป็นตัวเงื่อนไข จะเรียกว่าประโยคเปิดอะไรก็ได้ พี่เรียกว่าเงื่อนไขแล้วกัน ข้างในเป็น พี เอ็กซ์ อ่ะ ข้างในเป็น พี เอ็กซ์ เวลา เวลาไอตัวบ่งปริมาณมันมา มันจะมาคู่กับตัว ตัวเงื่อนไขอ่ะ เออ ตัวเงื่อนไข แล้วเวลาน้องกระจายนิเสธ นิเสธคือตรงข้ามใช่ไหม มันต้องโดนทั้งคู่ ทั้งข้างหน้าและทั้งข้างหลัง ต้องโดนทั้งคู่ ทั้งตัวบ่งและทั้งเงื่อนไข ซึ่งนิเสธของ for all ก็คือ for some ก็มีอยู่ด้วยกันสองคนไม่ all ก็ some ไม่ some ก็ all มันก็จะกลายเป็น for some x และพอแจกข้างในมา มันก็จะกลายเป็นนิเสธ พี เอ็กซ์ ทันไหม และถ้าน้องเจอตัวนี้บ้าง เป็นนิเสธ some x แล้วก็ คิว เอ็กซ์ หลักการก็เหมือนกัน เวลากระจายตัวบ่งปริมาณเนี่ย มันต้องโดนทั้งข้างหน้าและทั้งข้างใน จาก for some ตรงข้าม for some ก็ต้องเป็น for all และไอ้ตรง คิว เอ็กซ์ เจอนิเสธก็ต้องเป็นนิเสธ คิว เอ็กซ์ หลักการคือเท่านี้เลย ใครรู้เรื่องพิมพ์ตองเจ็ดให้พี่หน่อย ข้อสุดท้ายแล้ว จะบอกว่าวันนี้มาไม่นานก็ไม่ได้ มีน้องถามเรื่องคอร์สทักไปถามที่สีเขียวที่ไลน์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบนะไปนะ ลุยนะ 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 หนึ่ง สอง สาม ไปนะ ไปนะ เออใครมาเพิ่งมา มาไม่ทันอะไรไง แคปไว้ก่อนนะ พี่เลื่อนเลยนะ ครับ ข้อสอง เขาตั้งต้นว่านิเสธ น้องไฮไลท์คำว่านิเสธ นิเสธคือตัวหนอน เดี๋ยวโจทย์อะมันมันต้องการนิเสธของก้อนด้านหลังอะว่าได้ใคร อีกรอบหนึ่งนะ โจทย์เนี่ยมันต้องการนิเสธของก้อนด้านหลังว่าได้ใคร เดี๋ยวหน้าที่พี่อะที่จะไปแปลงประโยคด้านหลังอะว่าใครคือ for all ใครคือ for some ใครคือตัวเชื่อม ใครคือ px ใครคือ qx แปลงให้มันเป็นง่ายๆ ให้มันเป็นน้อยๆอะพี่จะไม่ได้เขียนประโยคยาวๆ ทันไหม มาถึงพี่ดูตัวเชื่อมก่อน น้องเห็นตัวเชื่อมเหมือนที่พี่เห็นไหม มันคือตัวเชื่อม ถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดมันเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้ว น้องใส่หัวเดียวไปเลย น้องใส่หัวเดียวไปเลย ต่อนะ และถัดไปมันมีคำว่า ตรงข้างบนดีกว่าเว้ย และถัดไปมันมีคำว่า นักเรียนทุกน้อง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 ว่าถ้าน้องเจอคำว่าทุกคนน่ะ ต้องเป็น for all หรือ for some ทุกคนน่ะ ทุกคน ทุกคน ต้องเป็น for all อยู่แล้วถูกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอคำว่า นักเรียนนรอจุดนะ นักเรียนทุกคน คือ for all x แต่ถ้านักเรียนบางคน for some x เพราะอย่างที่เราคุยกันว่า for all x คือสัญลักษณ์ใช้แทน x ทุกตัว for some x สัญลักษณ์แทน x บางตัว เห็นไหมพี่เน้นให้ เฮ้ย มีน้องตอบ อ๋อ มีน้องตอบมาแล้วเก่งมาก เก่งมาก มีน้องตอบมาแล้วเก่งมาก เก่งมาก ต่อนะ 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 แสดงว่านักเรียนทุกคนพี่ล่อเลย for all x คำพูดถัดไปเขาบอกว่าสอบผ่าน งั้นพี่ขออนุญาตให้ไอ้สอบผ่านน่ะเป็น px ละกัน เพราะมันคือเงื่อนไขข้างหลังอะเออไอ้เนี่ยคือ px ละกัน ตรงนี้นะเป็น px ละกัน นักเรียนทุกคนสอบผ่าน ถัดไปสิ่งที่โจทย์บอก จะมีน้องเห็นคำนี้ปะนักเรียนบางคน ถ้าเจอคำว่านักเรียนบางคน for some x และข้างหลังเป็นตัวเงื่อนไข ที่ว่าเป็นเงื่อนไขใหม่อะไอสอบผ่าน px ได้รับรางวัลเป็นเงื่อนไขใหม่ พี่ให้ชื่อ qx เลย เป็นแบบนี้เลย qx เนี่ยคือเงื่อนไขใหม่ เพราะฉะนั้นสอบผ่านให้ชื่อ พี เอ็กซ์ ได้รับรางวัลชื่อ คิว เอ็กซ์ และสิ่งที่โจทย์ต้องการไม่ได้ต้องการก้อนนี้ ต้องการนิเสธของก้อนนี้ นิเสธ นิเสธของก้อนนี้ก็ต้องใส่ตัวหนอนและวงเล็บ มันถึงจะเป็นการบ่งบอกว่าเขาต้องการนิเสธทั้งก้อน อย่าลืมใส่วงเล็บนะ อย่าลืมใส่วงเล็บนะ เพราะโจทย์ต้องการนิเสธทั้งก้อน การที่เราจะหานิเสธทั้งก้อนได้ ต้องมีนิเสธและใส่วงเล็บ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าหานิเสธทั้งก้อน ทันไหมทันไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการต้องการตัวนี้ เลื่อนนะ โจทย์ต้องการตัวนี้ โจทย์ต้องการนิเสธของทั้งก้อน ย้ำอีกรอบนะ การที่จะหานิเสธทั้งก้อนได้ ใส่นิเสธและใส่วงเล็บจบเท่านี้เลย น้อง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  มันต้องใช้หลักการสมมูลว่ะ เพราะว่าตัวเชื่อมตรงกลางเป็นถ้าแล้ว ที่จะบอกน้องว่านิเสธอะถ้าจะแจกได้อะตรงกลางอะเป็นได้สองแบบ หรือกับและเท่านั้น อีกหนึ่งรอบนะ นิเสธจะแจกจะกระจายได้ ตรงกลางเป็นได้แค่สองแบบ หรือกับและ เป็นได้แค่เท่านี้ แสดงว่าหัวแหลมอะแจกไม่ได้ ต้องแปลงต้องยุบก่อน ต้องต้องแปลงโดยใช้สูตรสมมูลก่อน ต้องแปลงก่อน แปลงยังไงวะพี่ มันจะมีสูตรแรกในสูตรสมมูลที่เราท่องว่า P แล้ว Q ถ้าน้องเจอถ้าแล้ว แปลงเป็นหรือ ไอ้ข้างหน้าเป็น P อ่ะ น้องใส่นิเสธ และข้างหลังเป็น Q อ่ะ ใส่เหมือนเดิม อีกรอบหนึ่งนะ เจอถ้าแล้วแปลงเป็นหรือ ข้างหน้าใส่นิเสธ ข้างหลังเหมือนเดิม ต่อนะ เดี๋ยวดูนะดูนะ เจอถ้าแล้ว แปลงเป็นหรือ ข้างหน้า ใส่นิเสธ มันจะเป็นนิเสธ อ x p x แล้วด้านหลังยังไงนะ เหมือนเดิม แสดงว่าข้างหลังอะลอกมาเหมือนเดิม ข้างหลังลอกมาเหมือนเดิม ข้างหลังก็จะเป็น sum x แล้วก็ qx อีกหนึ่งรอบนะ อีกหนึ่งรอบ อันนี้คือด้านหน้า นี่คือด้านหน้า แล้วก็อันนี้คือด้านหลัง หลักการคือแบบนี้ เจอถ้าแล้วเป็นหรือ ข้างหน้าใส่นิเสธ ข้างหลังลอกมาเหมือนเดิม ตามสูตรสมมูลอันนี้ ถ้าแล้วแปลงเป็นหรือข้างหน้าใส่นิเสธข้างหลังเหมือนเดิม และค่อยกระจายนิเสธ อันนี้กระจายได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเชื่อมตรงกลางเป็นหรือ อันนี้กระจายได้ ทีนี้เวลาน้องกระจายนิเสธอะ มันต้องกระจายสามที่ อันนี้คือที่ที่หนึ่ง โดนตัวหน้า ที่ที่สอง ตัวเชื่อมตรงกลาง ที่ที่สามโดนก้อนหลัง ฟังดีนะ ไอ้ก้อนข้างหน้าไม่มีปัญหา เพราะนิเสธกับนิเสธอะล้างกัน น้องจะได้ อ x p x และพอมันโดนตัวเชื่อมตรงกลางอะจากหรืออะมันก็ต้องพลิกกลับเป็นและ เพราะมันคือสิ่งที่มันตรงข้ามกัน แต่ทีนี้ก้อนด้านหลังอะพี่กลัวน้องผิด เพราะพี่เคยผิดมาก่อนไอ้ก้อนด้านหลังอะก้อนเนี้ย เวลาน้องแจกนิเสธเข้าไปที่ sum x qx อะพี่บอกว่าเวลาน้องแจกนิเสธที่ตัวบ่งปริมาณอะก่อนหน้านี้ที่พี่สรุปที่พี่เล่าให้ฟังอะเวลาแจกนิเสธเข้าไป มันไม่ได้แจกเฉพาะข้างหน้า มันต้องโดนทั้งข้างหน้าและข้างในพร้อมกัน แสดงว่านิเสธของ for some ก็ต้องเป็น for all ตัวแรกอะจะเป็น for all x และด้านในก็ต้องเป็นนิเสธ qx ลักษณะนี้ จะจบแล้วนะวันนี้ จะจบแล้วนะ ใครได้ choice ไหนพิมพ์ คืออะไรวะ ใครได้ choice ใครได้ choice ไหนพิมพ์บอกพี่หน่อย อ๋อ ให้เลื่อนให้เลื่อน อ๋อ เราเคยเจอแล้ว ไม่เป็นไร สบายมากน้องสาว อ่ะ ใครได้ choice ไหน พิมพ์บอกพี่หน่อย พี่สรุปอะนะ แสดงว่าวันนี้ไลฟ์นานไปหน่อย for all x for all x มันบอกว่ายังไง เรากำหนดว่ายังไง นักเรียนทุกคน งั้นพี่เขียนเลยนะ พี่แปลงเป็นแปลงเป็นประโยคยาวๆ จะได้ไปเลือก choice for all x คือนักเรียนทุกคน แล้วถัดไปคือ px px สอบผ่าน นักเรียนทุกคนสอบผ่าน ถัดไปเป็นหัวแหลม หัวแหลมเรียกว่าและ แล้วถัดไปก็เป็น for all x for all x คือนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคน และถัดไปคือนิเสธ qx น้องฟังดีๆนะไม่ดีนะ น้องเราให้ qx อะคือได้รับรางวัล ได้รับรางวัล ได้รับรางวัล อันนี้คือ qx แต่ถ้ามันเป็นนิเสธ qx คือตรงข้ามอะ ตรงข้ามกับได้รับรางวัลก็ต้องไม่ได้ ถูกไหม ตรงข้ามกับได้ก็คือไม่ได้รับรางวัล ไม่ได้รับรางวัล ลายมืออาจจะเละหน่อยนะ แสดงว่านิเสธ qx ก็คือไม่ได้รับรางวัล เพราะฉะนั้นประโยคก้อนหลังคือนักเรียนทุกคนไม่ได้รับรางวัล เราจะจบกันสวยๆด้วยข้อนี้ มันจะตอบ <laughs> นักเรียนทุกคน ช้อยที่ห้าเรียบร้อยวันนี้